ค่ะ ก็คือเรื่องความหลงนะคะ คือการอยู่วัดได้เปรียบเรื่องความหลงจริงๆอย่างที่ท่านว่า แต่การอยู่โลกข้างนอกแล้วก็เสือกมากๆอย่างหนูเนี่ยก็ได้เปรียบนะคะ เรื่องความหลงเพราะว่า เวลาถือดีเอาตัวเข้าปั๊บเนี่ยคนอื่นมันเลวหมดนะคะ เพราะฉะนั้น ความที่เราเป็นชอบเสือกชีวิตคนอื่นเนี่ย โดยเฉพาะ คนที่ถูกรังแกนะคะ มันเป็นคนที่ด้อยโอกาสหรือว่าเป็นคนที่ ที่เสียเปรียบในสังคมอยู่แล้วนะคะ และยังถูกด้อยค่าถูกรังแก หนูจะทนไม่ค่อยได้สมัยก่อน ทนไม่ได้เลยต้องบวกเดี๋ยวนั้น ต้องเข้าไปบวกเลยนะคะ
อืม
ว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม
นี่ที่คุณทำเนี่ยมันผิด ว่าเข้าไปสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าคุณหลงนะ เราถือดีนี่ เรา ทำด้วยเจตนาดีถือดีไม่มีคำไหนที่หนูพูดผิดสักคำนะคะ แต่บอกเลยว่าถ้าเขามีปืนเขาคงยิงหนูน่ะ แต่ละคนนะคะ
รอดมาได้
อ่าสีหน้า ใช่ใช่ค่ะ สีหน้าสีตานี่ไม่ได้ดีเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้รับพลังงานลบกลับมาทันทีแล้วเราก็รู้สึกว่าอ้าวชิบหายกูเสือก
อืม
อันนี้ก็คือก็จะได้กระแทกความหลงเดี๋ยวนั้นเลยนะ มันจะเลิกหลงเลยนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเจ็บนะคะบางทีเนี่ย ทั้งๆเรื่องที่เราทำเนี่ยมันดี ดีนะคะ คนหมู่มากก็มองว่าดีนะคะ แต่เสือกนะคะ
อืม
นะคะ คือคือแต่ว่าถามว่าทุกวันนี้หนูยังจะเสือกเหมือนเดิมในสมัยก่อนไหม ก็คงทำนะคะ แต่ว่าคงประมาณประมาณได้เก่งขึ้น เจ็บตัวน้อยลง ไม่เลิกนะคะ หนูเชื่อว่าสังคมทุกวันนี้มันเลวลง มันเลวร้ายลงไปเนี่ย ไม่ใช่คนดีน้อยลงนะคะ แต่เป็นเพราะคนดีท้อแท้
เออ
มันท้อแท้จริงๆ โดนแต่ละที โอ้โห แบบกลัวกระอักเลือดนะคะแต่ละครั้งที่โดนนี่หนูไม่เคยไม่เคยโดนเบาๆนะคะ
อืม
แต่ก็ไม่เคยหยุดค่ะ เพราะหนูเชื่อว่าสิ่งที่หนูทำเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แล้วก็ยังเชื่ออยู่ทุกวันนี้ว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ตราบใดที่ยังเชื่อว่าทำเพื่อมนุษยชาติ ทำเพื่อคนหมู่มาก นะคะ แล้วก็เป็นการที่ หมุนธรรมจักรอยู่ ซึ่งมันเหนื่อยค่ะ ก็ต้องทำไหมอ่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ทำให้พ่อครูทำคนเดียวเหรอ
อืม
ใจร้ายกับพ่อครูมากเลย
อืม
อันนี้เป็นความรู้สึกของหนูนะ
อืม
ไม่ได้เก่งหรอกค่ะ ไม่ได้ดีด้วย ก็แบบที่เรามีแหละ เอาดีเท่าฐานที่เรามีแล้วกันค่ะ ก็ก็เข็นไปค่ะ
อืม
ช่วยกันเข็นเข็นไป เข็นสักห้าคนมันก็หมุนหนึ่งเซน เข็นสิบคนมันก็หมุนหกเซน
อืม
ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะ มันก็หมุนมาสักวันนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายถ้าคนสักพันคนเข็น มันก็ต้องหมุนบ้างไหมคือ ให้คนข้างนอกเห็น ให้มันสะท้านสะเทือนโลกว่า ไอ้ดีแบบที่สมณโพธิรักษ์นะคะ หรือพ่อครูสอนอ่ะ คืออะไร หนูต้องการแค่นั้นค่ะ จริงๆ ตัวเองยอมตายนะคะ แม้กระทั่งเรื่องฉีดวัคซีนที่ท่านที่ท่านเทศเมื่อเช้า หนูไปแอบฟังมาตอนที่ท่าน เทศอยู่ที่ราชธานีค่ะ
อืม
จริงๆแล้วการที่เราฉีดวัคซีนเนี่ย มันเป็นการรักตัวเองจริง เป็นการเมตตาตัวเองจริง และก็เป็นการที่เมตตาคนอื่นทั้งโลกนี้ เพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้วัคซีนที่เราฉีดทุกวันนี้มันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า และจริงๆก็ไม่มีอะไรในโลกนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แม้กระทั่งข้าวที่กินแต่ละมื้อเนี่ยก็ไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
คุณรู้ได้ยังไงว่าข้าวที่คุณกินเนี่ย ปลอดสารไม่มีจุลินทรีย์สักตัวเลยเหรอที่เม็ดข้าวเนี่ย
ข้าวไปติดหลอดลมก็ตาย
วันที่ ใช่เอามองเอาแบบที่มันดีนะคะท่านคือแบบมองเห็นสะอาดสะอ้านทุกอย่างคุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
ข้าวไปติดหลอดลมก็ตาย
ไม่มีสาร toxin หนึ่งชนิดที่กินเข้าไปแล้วบังเอิญเซลล์คุณไม่รับเนี่ยแล้วก็ชักกระแดกตายตรงนั้นน่ะคุณรู้ได้ยังไง คุณไม่มีวันรู้อยู่แล้วเพราะภูมิคุณไม่ถึง เครื่อง เอช พี แอล ซี เครื่องบ้าบอคอแตกที่โลกเขามีอ่ะ ที่วัดไม่ได้อีกร้อยอย่างน่ะเราก็ไม่รู้ไงคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่เราฉีดวัคซีนน่ะ เราเมตตาคนอื่นนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ไม่เอาเชื้อที่มันเฮงซวยนะคะไปติดคนอื่น การใส่แมสก็เหมือนกันเมตตาคนอื่นนะคะ คุณเมตตาตัวเองก่อนแล้วคุณก็ได้เมตตาคนอื่นด้วย side effect ที่มันเกิดขึ้นน่ะอาจจะหนึ่งในล้านหนึ่งในหมื่นล้านก็ได้ไม่เป็นไรถ้ามันซวยต้องตายว่าเป็นหนึ่งในหมื่นล้านก็ตายค่ะ ไม่เป็นไรก็แค่นั้นเองจบมันก็แค่ตายอย่างที่ท่านบอกนะคะ ถ้าเราไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะสุดท้ายทุกอย่างจะดีสุดท้ายนะคะแต่สุดท้ายเมื่ออีกกี่พันชาติก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เท่านี้ละค่ะสาธุค่ะ
อ่าสาธุนั่นแหละคนเราไอ้ข้าวดีๆนี่แหละข้าวไร้สารพิษนี่แหละกินเข้าไปกินรีบๆอ่ะเขาไปจุกในหลอดลมตายเลย ช่วยไม่ทัน ไม่ต้องมีสารพิษก็ตายได้เห็นไหม แล้วก็อาจมีอยู่คราวหนึ่งนะ อ่าทาง ทางพวกเราอ่ะอยากจะ ไปรณรงค์ไม่ให้ไอ้ เว็บพนันอ่ะเว็บพนันเว็บโป๊อ่ะเป็นเรื่องถูกกฎหมายอ่ะ ซึ่งเรื่องนี้เขาจะเอาข้อครม.แล้วก็ จะให้มันผ่านเป็นกฎหมายออกมา ว่ามันไม่ไม่ผิดกฎหมายถ้าเอาเว็บพนันถูกกฎหมาย พวกเราแล้วก็พวกแพทย์วิธรรม อาจารย์หมอเขียวก็ระดมกำลังกันนะนะตอนนั้นพวกอาตมาก็เห็นด้วยนะโอ้โหเดี๋ยวจะให้รณรงค์กันเยอะๆว่าไม่ให้มันเข้าถูกกฎหมาย ปรากฏว่าปรึกษากันตั้งนานนะนะคุยกันตั้งนานแล้วออกแคมเปญ <laughs> พอมาปรึกษาพ่อครูบอกว่าเออพ่อครูเห็นยังไงพ่อว่าเออ ให้ให้เขาทำไปเถอะพวกที่ต่อต้านเขามีเยอะแล้วเรามาทำเรื่องอาหารดีกว่า <laughs> อะไรเงี้ยดังนั้นการช่วยกันเข็นกงล้อธรรมจักรเนี่ยเราก็ช่วยกันเข็นแต่ถ้าส่วนตัวอาตมาคิดว่ามาช่วยพ่อครูเข็นในสิ่งที่พ่อครูให้นโยบายเงี้ย มันน่าจะทำให้เกิดพลังร่วมกันในการเข็น ดีกว่าเราไปแยกกันเข็น มันเป็นเรื่องมันเยอะในโลกนี้คนจะให้เราช่วยมีเยอะมากเลย เราก็เลือกช่วยคนที่พอจะพอจะรับธรรมะได้แล้วเขาก็จะไปช่วยคนอื่นเข็นต่ออะไรอย่างเงี้ยเงี้ย
ค่ะ อันนี้อันนี้คิดคิดเหมือนท่านนะคะหนูมองว่า ก็ขึ้นอยู่กับเราอยู่ในหมู่กลุ่มนะคะพลังหมู่มากมันช่วยได้เยอะจริงๆค่ะถ้าจิตไม่แข็งพอแล้วก็หมู่กลุ่มพาทำอะไรแล้วก็ทำตามนั้นนะคะอันนี้ง่ายที่สุดอันนี้หนูพูดถึงตัวเองนะคะแต่ว่ามันลำบากค่ะมันลำบากจริงๆแต่กว่าจะมาถึงวันนี้ที่เรามีหมู่กลุ่มของตัวเองนะคะมันก็ดีระดับระดับกัลยาณมิตรเท่านั้นนะคะไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีของจริงเหมือนที่อยู่ในวัดนะคะแต่ก็ตามวิบากค่ะ
เดี๋ยวมันเสริมกัน เดี๋ยวมันเสริมกันพวกนี้ถ้าเราปรับทำทิศทางเดียวกันมันก็จะเออเห็นตรงกันก็เสริมกันแต่อย่างธรรมกายเนี่ยเขาแบบนั้นอ่ะมันก็ไม่มาปะกับเราได้ง่ายๆหรอก
ค่ะ